เอ้ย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  มันน้อยเนี่ยท่านผู้ชมเนอะ ไซส์ปอๆกับตัวตะกี้เลยเนี่ย
สัตว์ปีลาดสัตว์ปีลาด
อือหืออือหืออือหือ เนี่ยดูมือผมเนี่ย อือหือ ใหญ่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  ใหญ่เลยอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ไม้แรก น่าจะตรงนี้หรือเปล่า
กลับมาพบกันกับช่องว่างก็ไปนะครับ
น่าจะตรงนี้
อ่าเดี๋ยวขออู้เป็นกำเมืองดีกว่านะครับ
แล้วผมก็เอามอเตอร์ไซค์ข้ามไป
คืนนี้นะครับเนื่องจากว่าเบิ้ลเปิ้ล
แล้วผมขับมอเตอร์ไซค์มือเดียว เอ้า
ไปล่อไปแย่นนะครับ แล้วก็
ไปปุ๊บเจอสะพาน
เปิ้ลเจอ หลายตัวนะครับ
ไม้
บอกว่าพี่สนใจจะมา
ไม้หมู่
ดูผมนี่ก็อ่ามาเลยเนอะตรงนี้ตรงนี้พี่ข้ามสะพานไม้มาปุ๊บปุ๊บ
รถผ่านไป เดี๋ยวมานัดเจอกันแถวๆนี้
แล้วก็พอมาเจอไอ้ตรงป่าตรงเนี้ยพี่จอดรอตรงนั้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปส่องเขียดมาแล้วก็เดี๋ยวเรานัดเจอกันตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยว เกียร์สอง น่าจะแถวๆนี้นะครับแล้วผมจะต้องไปทางไหน
แล้วก็ อันนี้นะฮะผมก็จอดรถรอตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเบิ้ลจะมาอ่ะ
นี่เห็นรถเบิ้ลแล้วนะฮะรถเบิ้ลมาแล้ว
ไปชมกันนะครับผม
มาได้เบิ้ล
มาไม่ได้สวัสดีครับ
ฮะ
ไปส่องเขียดมา
ส่องเขียดมา
ครับ
แล้วก็หมายไม่ไหน
หมายมีเนี่ยกันเนี่ย
นี่เลยเหรอ
แม่น
เยอะเลยเหรอ
โอ้เยอะแยะ
แล้วก็ตะกี้ได้ได้มาแล้วหรือยัง
ไล่มาแล้วเยอะแยะเลย
ได้มาละ เยอะแยะเลย
สัตว์ใหญ่หลุดไป สองตัวแล้ว
นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่เบิ้ลใช้ อันอย่างเนี้ยใช้ล่อปลาไหลปลาแยนนะฮะ ก็จะเป็น ไส้เดือนแล้วก็เบ็ดกล่องธรรมดานี่เลยนะฮะ เบ็ดกล่องที่ใช้ เอ่อปักปลาลิมปลาดุกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะบ่มีสาย ก็เดี๋ยวผมจะลองค้นดูในกระเป๋านะครับว่าผมจะเหลือสายเหลือ
จะดีของเปิ้ล
แต่คนบอกว่าตรงนี้เปิ่นลอกคลองใหม่นะครับเปิ่นเอาดินขึ้นมานะครับแล้วก็ ปลาไหลหรือว่าปลาเย็นเนี่ยเปิ่นจะแต่งหูใหม่ฮะ
นี่แม่น นี่ก็แม่นน่ะนี่ก็แม่นน่ะมันแตงหูออกมาไงกันแล้ว
โอเค
นี่คนไงอ่ะ
อืม
อยู่อยู่
อยู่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 
เอา ใจเลยตัวเนี้ยหันตัวแล้วหันหัวแล้วมันก็ออกมาปักหัว อืมอืมอืม
อยู่อ่ะ
อยู่โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว อืม
ได้ละ ใหญ่เหมือนเดิม อือ ไซส์เดียวกับหมดเลยอ่ะ ใจอ่ะ
อืม
ใจขนาดนั้น
ใจเลยไป
อืม
หันหัวเลย
ฮะ
หันหัวเลยไปยังไง
เย็นใหญ่เลยอ่ะ
แม่นโคตรใหญ่พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผม
ลงไปแล้วลงไปแล้วพี่ใกล้ไปจับไปกันมันเด้อ
เดี๋ยวรีไฟ อ๋อนี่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 ท่านผู้ชม ผมจะบอกหูอย่างไรหูนี่เนาะ อันนี้นี่นี่นี่ นี่นะครับ มันบอกว่าถูกกับมันผ่านกล้องอะเนาะ เอออันนี้ตัวใหญ่บนบอกว่าตัวใหญ่
ใหญ่ขนาดพี่
ห้ามเอาแสงลงไปผมมีละผมลงไว้บนละ
หันหัวเลยอะ
อันนี้ก็
เกี่ยวแบบธรรมดา
เกี่ยวไส้เดือน
เหมือนเขาปักปลาหลิมธรรมดานะ เขาใส่น้อยมามากินนะ
แก
แม่น
ตัวมันใหญ่กะ
มันขี้ระแวงหน่อยปลาที่เนี่ย
เอาแล้วไอ้จะถ่ายได้ก่อนนะ
ได้กะมาเลยจัดจัดมันเป็นยัง
เอา ย้อนนี้เลยเนาะ
ก็ย้อนนี่ก็ย้อนลงหุยนะ อ๋อก็ยาว อันกินละ
กินละ
กินแล้วกินแล้วเอาก็ ปล่อยมันเลย
เดี๋ยวเนี่ยผมขอยับกล้องครับนี่นะครับ
อยู่ก่อนอยู่อยู่พี่อยู่อยู่ไงปล่อยมันเลย
ปล่อยพี่เลยอ่ะ
แม่เขาก็ปล่อยมันลงหูเลยรอสักกำ
เสียดายมันบหันสายมันไหลอ่ะ
แม่นสายต้นจริงๆต้องแงวไง
โอ้ ไหลยังเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
มัน เราจะดึงนะเด้อลองเช็คก่อน
ลองลองลอง
ลองเช็คก่อน อุ้ยหนักเลย
นักเลยอ่ะ
มัน อืมสู้
สู้
อืม โอ้ แหงพี่อืม โอ้
แล้วเบ็ดกองเขาจะสู้มันได้วะเนี่ย
โอ้ ได้ค่ะ โอ้
แบบปั้นไหมอ่ะ
โอ้ บูใหญ่มันใหญ่พี่ตัวนี้นะ
จ้ะ
อืมกระผม
นั่นเลยวะ
หันหัวแล้ว โอ้ย โอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ต้องดีสายได้เหรอวะ
มาดูมาดู
เอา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 
มาแล้ว
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
อืม
อือหื
อืม
อ อือหือ ช็อตนี้ นี่ฮะ โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชม ใหญ่แต่นะเนี่ย แต่เนี่ยกึ่งโลได้ป่ะเบิ้ล
อืมมาแถวมาแถว
แถวเนาะ
เบาๆพี่บ้าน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 คน
อ่าสามสี่ขีด
เนี่ย นี่ก็แม่นแหละ นี่เป็นหมู่บ้านไง
โอเคครับหนึ่ง หนึ่งตัวเนาะ
อืม น่าจะแม่นนี่ หัวนี่หัวนี่ โอ้
เจอหูไปเย็นเริ่มละ
โอ้โห โอเคจับถ้าจับช่วงมัน มันอยู่ปากหูนะ เขาแย่ลงไปมันก็จะกินเลย เราอยู่ทั้งดุมนะครับก็เขย่าให้ มาหาหน่อย
ถ้ากินก็กินเลยเนาะ
แม่ถ้ากินก็กินเลยมากินก็ปล่อยละไว้ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย นี่น้ำ มีตัวมีตัว
อืม
น้ำก็เพิ่มละ
นั่นก็เพื่อมา
น้ำแบบขึ้นแบบลงเลย อ่ะกี่ละ
กินละ
กระชากคามือเลยไปเร็ว
ไปละ
เนี่ยเนี่ยดูมันกดไปกันไง
เห็นเนอะ
อันก่อน
จริงเหรอ ดึงไปแล้วเนาะ
ดึงไปแล้ว ดูมันกดไปกัน
อืมไปกันจุ่มเลยนะผู้ชม
แม่นมันกดลงเลย
อืม
รอสักก้าม เขาก็จะดึงมันดึงขึ้นมา นั่นน่าจะใส่งามอยู่ตัวนี้ตัวนี้นะ
หูจะใหญ่แล้วเนี่ย
แม่นได้ตัวใส่งามอยู่ เอาไปเอาอย่ามาเบา เอา โอ้โหมันติดแง่ มาเอาไหมเอาไหมลองไหมลองไหม มันไปไปปั่นแง่น่ะ
อืม
กลางมุ้งแล้วก็
ลงรอบ
ลงเลย
ชาวมกในตอนนี้
ยังอยู่ยังอยู่พี่ดูแนวอยู่ ตับ ตับ อ่ะกินแล้ว
กินแล้ว
แล้ว ไปแล้ว ส่งไปเลย เอาดูมันดึงลงไป ดูมันดึงลงไป
เอาการเบ็ดเขาลึกเขาลึกเลยอ่ะ
อือหือ
การเบ็ดดิ้นทึกทึกทึกลงไปเลยอ่ะ ดอก ออกหูหลุมมากับเบิ้ล ได้ยินนักวับมึงอ่ะ
ปลาพี่
แล้วไง
อืมเสียงมันมีแต่เพาะแต่เนี่ยแต่ตกปลา
โอ้ ท่านผู้ชมหันหันหันคันเบ็ดอ่ะ ซึบซึบซึบลงไปเลยอ่ะ
อืมอืม นี่ มันตอกลงไปเลย
ข้อมจะเข้าเลิกกับเบิ้ล
เนี่ยเขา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 จะดึงก็เลย มา
อ่ะดึงเลยดึงเลย อะไร ยัว
อยู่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 
ยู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 
อืม นะ เอาใจก้อยมามันใส่ใส่นี่มันน้อย อืม มันสู้
มันต้องดีไซน์ด้วยเหรอ
บดีบดีนะ มัวเป็นง่ายพี่มาคุณจ้า หน่อยโอ้ อืม มาแล้ว
เอ้ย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 
มาแล้ว อื ม
มันน้อยเนี่ยท่านผู้ชมเนอะ ไซส์ปอๆกับตัวตะกี้เลยเนี่ย
สับปีลาดสับปีลาด
อือหืออือหืออือหือ เนี่ยดูมือผมเนี่ย อือหือ ใหญ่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  ใหญ่เลยอ่ะ
ดู
หางปลาเย็นครับหางปลาไหล
เนี่ยแหล่งหัวหัวได้ หางไงกันนะพี่ มันกลับตัว มันกลับตัวละบุ๊บ ยังดิ้นอยู่ฮะ ตัวใหญ่เลยพี่ ตัวนี้ตัวใหญ่
กินยัง
อยู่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  อู้อู้ อืม
อืมขึ้นมาเลยเว้ย
อืม
โอ้โหได้อำละ ไส้สวยๆนั่นเลยผู้ชม อืม ถือว่าไส้สวยเลยกูตัวเลยเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสว่างเกือบจะเจ้าแล้วนะครับผมก็ ก็ต้องร่างกายบ่ไหวนะครับต้องปีกไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ ส่วนเบสที่เหลือก็เดี๋ยวเบิ้ลมันจะทำหน้าที่นะครับ ไปใจไปดู แหมรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู ป่ารวมที่เบิ้ลได้ตะกี้นะครับที่ผมถ่าย อันนี้นะครับ คือเยอะมากนะฮะแล้วก็ ตะกี้ที่เบสเดี๋ยวไปใจ ช่วงที่เดินทางไปใจได้แหมสองสามตัว นะครับเยอะเลยแล้วกันในนี่แหม ไม่ใช่น้อยๆด้วย เดี๋ยวเนอะ วอมือกัน เยอะ เรียกว่าเยอะอะเบิ้ลประมาณกี่โลได้เนี่ย
ประมาณสองสามโลน่าจะได้อยู่
สองสามโลแล้วก็นี่แหม เขียดปลาลิม นะครับเบิ้ลเบิ้ลปักอย่างก็ปักเบ็ดปลาลิมตัว แล้วก็ เส้นแตงที่ไปปักเบ็ดนะครับปักเบ็ดปลาลิมแล้วก็เจอหูปลาเย็นมันก็ล่อไปตัวนะครับแล้วก็ ตักผมมาตะกี้บ่ได้เตรียมตัวเลย นะครับบ่ได้ซื้อ ยาชูกำลังอย่ามาไว้กินเลยนะครับแล้วก็ มันตรงกับเวลานอนของผมตัวครับวันนี้ก็ ตันที่จะมาถ่ายคลิปมือท่านผู้ชมได้ดูกันประมาณ สามสี่ ตัวเลยว่าอันนะครับก็ เป็นคลิปพิเศษนะครับที่ไม่ได้เตรียมกันเลย นะเบิ้ลเปิ้ลมาก่อนนั่นนั่นก็สวยนั่นใหญ่
น้องแพนเลยวันนี้
นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเบิ้ลปิดคลิปนะครับขอบคุณตัวเนอร์ที่ติดตามรับชมนะครับฝากช่องไว้ตัวนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ
อืม
ที่ติดตาม
ครับ
ครับ
ฝากช่องตัวเบิ้ลช่อง
ฝากช่อง ฝากช่องว่างก็ไปเถอะนะครับ
ว่างก็ไป ว่างก็ไปตัวนะครับ ว่างวันไหนมีเวลาว่างอย่างใดก็จะ แวะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนอะ วันนี้ขอบคุณเจ้านักนะครับผมขอบคุณคร
ครับ
ับ
ครับ